ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ ทุกคนโจรสลัดพุงย้วย ก็วันนี้นะคะ พวกเรามี plan จะทำผลตื่นนะคะ หลังจากที่เราไปฟาร์มเงินม่วงเมื่อคลิปที่แล้วใช่ปะตอนนี้ก็คือเรามีผลแมกมานะทุกคนแล้ววันนี้เราจะมาทำผลแมกมาตื่นกัน กอดหน่อยเร็ว กอดหน่อย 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 <laughs> เมื่อกี้ตัวต้ามัน
อาชี
<laughs> มือไขว้กัน แกแล้วมือไขว้กันแล้วแบบพุ่งออกมาจากท้องอะต้าเนี่ยละต้าเอาต้าหายอยู่ไหนล่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ดูแต่ให้ต้ากด skill ใหม่เมื่อกี้แบบมือมันออกมาจากท้องอะ <laughs> เนี่ย
ผลล้ม
มือมันไขว้กันอะขนลุก
ผลล้ม
มันน่ากลัวมากเลยอะโอเคค่ะทุกคนปะเดี๋ยวเราจะไปทำผลแมกมาตื่นกันแล้วเราก็จะมาดูว่าแต่ละ skill ของผลแมกมานั้นเป็นยังไงจะอลังการงานซ่วงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ยืนให้กำลังใจเพื่อนอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าผลเรายังแบบอ่อนแอยังทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ขี้เกียจละยืนดูดีกว่า
ยอดเลย
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนสู้ๆนะ
ฆ่าตัวตายแล้วโดดลงทะเลทุกคนโดดลงทะเล
ไฟจริง <laughs> ไฟจริง
โดดลงทะเลโดดลงทะเล
หยุดแล้ว จะให้เหลือพี่คนเดียวไม่ได้โอ้มองไม่เห็นขอโทษนะใจเย็นนะก็คือผลนี้มันบินไม่ได้ถ้าตายก็คือตายไม่รู้ตัวเลยนะนี่
จริงแล้วพี่
อย่าตาย หายใจไว้
ใครก็ได้ขี่เรือให้เราหน่อยขี่เรือให้ฉันขี่ที
หายใจไว้ หายใจไว้
โอเคไปขี่
แกต้องหายใจไว้
คนกัดฟันยางไว้เจ็บนิดหน่อย
ใจ
โปรดรับใช้ฉันเพราะฉันยังไม่มีผลตื่น
ก็บอกให้หายใจไว้
โอ้โห พายุพายุ
ขอเสียงลมหายใจอีกรอบนึงขอเสียงลมหายใจอีกรอบนึง
โอ้ย ไปแล้ว
หามุง
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้กลัวกลัวกลัวตายตอนนี้กลัวตายก่อนแบบจบดันอ่ะขี่เรือให้ฉันก่อน
เดี๋ยวแค่พูดเองกับเองล่ะไอ้ที่ติง
โอเคงั้นเดี๋ยวจะรับหน้าที่ขี่เรือให้พักแล้วกัน
แย่
บินสิ
แย่ละ
บินกดบินสิ
แย่ แย่แล้ว
<laughs> ก็อย่างนั้นแหละ ชอบมันติของตัวของตาต้ามากเลยผลอะที่มันเป็นก้อนเมฆอยู่ด้านบนอะมันดูแบบฟุ้งฟิ้งอะ
ปาดพลังข้าวเหนียว
คือ
โอ้
โอ้จะตายแล้วค่ะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นสีม่วงสีฟ้าอะไรไปหมดเต็มไปหมดมองไม่เห็น
ออกซิโดนัทตก
โอ้ไม่ได้ตายเพราะมอนค่ะตายเพราะ
มองไม่เห็น ไม่ได้ตายเพราะหมอนนะตายเพราะ
จะแตกแล้วค่ะ
skill เพื่อนนี่แหละอีปล่อยพลังแมกมา
จิกกี้กับเอ็งล่ะไอ้ซีติงติงติง
ทำอะไรไม่ได้ขอมุดดินแล้วกันมุดแต่ดินนะ ก็
ซุปเปอร์โนวา
ตายแล้ว
คือ skill ต้าพอใช้ปุ๊บแล้วจอมันสั่นนะจอมันจะมัวๆไปและ skill ของต้นกล้าอีกก็คือทำจอสั่นนะจะแบบ skill หมอกพิษอีกมองไม่เห็น
ว่าหมอกพิษเนี่ยแหละเป็นตัวแก้ที่ดี
แกที่ดีทำให้มอนตายใช่ไหม
ทำให้เราไม่ต้องเห็นอะไร
<laughs> ก็ฆ่าเพื่อนไปเลยสิคะก่อนสุดท้ายแล้วจะได้ skill สักที
หัว อะไรนะโอ้
อุ๊ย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 จะตายจะตายโอ้โหโอ้โหโคตรแรง
โอ้ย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 โคตรแรง
นั่งเรือนั่งเรือ
เอามันบินตามมากัน
โอ้ โห
แบบ
มันแรงมากอ่ะ
ไอโอ้จะตายจะตายรับหน่อยเร็วรับหน่อย
เรืออยู่ด้านหลังภูเขาไฟอย่านี่ปล่อยพลังแมกมาใส่ไม่รู้โดนไหมเหยียบโอ้พอดีเลยเหยียบแมกมาเราไม่ตายเพราะว่าฉันใช้ผลแมกมาไงล่ะเอ้ยนี่ปล่อยแมกมาใส่อุ้ยเลือดมันทำไมเลือดมันดูแบบอันนี้จังเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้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 ระวัง
อย่า
เป็นโอเปร่า
เลือดมันสีส้มแล้วเลือดมันสีส้มแล้ว อยากมีส่วนร่วมนะแต่ก็กลัวตายบอสไปไหนแล้วล่ะเอาอยู่นู่น
ฟิว
เอาเร็วๆมันจะตายแล้วอุ้ย
ตกน้ำไปแล้ว
ไอ้บอสตายแล้วบอสตายแล้วบอสตายแล้วโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอเค เรียบร้อยฉันได้พลังคนตื่นจอเป็นสีเหลือง
การ เว เวลา 5 นาที
อุ้ยมัน warp มาที่ไหนอะแล้วเราก็เจอกับไอตัวที่มันเป็นสีขาวๆต้นกล้าใช่ปะแล้วต้องคุยเนาะ
แต่เราต้องกดคุยกับมัน
แล้วก็คุยแล้วก็ไหนดูซิต้องใช้ 5,000 ม่วงในการ up skill Z โอเคแน่นอนอุ๊ย warp กลับมาแล้ววิมาดูไหนมาดูดิวมาดูเร็วมาดูเร็ว skill มันจะเท่ไหมอยู่ไหนกันอะบินไม่ได้ด้วยนะเอาล่ะมาดู skill สุดเท่ของผลแมกมากันเลยดีกว่ามา skill แรกมันเป็นกอดใช่ปะไอที่เราทำละใช่ไหมดูนะดูนะดูนะดูนี่โอ้ โคตรเท่อะมันเป็นแบบปล่อยหมัดรัวๆอะ
ผมก็ทำได้
ไหนลองทำดิ
เนี่ย
<laughs> ถ้าแอนิเมชันเหมือนกันนะแต่ของฉันเท่กว่านะมันมีแบบแมกมาแบบขี้แมกมาอะไรออกมาด้วย <laughs> เอาล่ะไปทำต่อกันเลยดีกว่าจะได้มี skill ครบแบบทุก skill ต่อไปจะเป็น skill F ใช่ปะ
ตอบ
พลัง
มา
ตินโมเมนต์
ทำไม่ตาย
พี่ขอตีหน่อยนี่ตีบอสตี skill มันรัวมากสะจุย
เออ
สะจุยไม่บุย
พี่ตั้มได้ดูป่ะ
เหมันนิรันดร
โอ้ยล็อก
กับพี่แบบ
ล็อก
ก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่าพื้นก็คือแบบเต็มไปด้วยแมกมาไม่รู้แยกไม่ออกแล้วอันไหนแมกมามันอันไหนแมกมาพี่อะบอสอยู่ไหนแล้วอะบอสหายอ๋ออยู่ด้านหลังบอสอยู่ด้านหลังโอ้อุ้ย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 พี่ตาพี่ตาเลย
โอ้ กินสารพัด
ที่สลาพัด
จะตายจะตายเลือดอยู่ใน200 หนีก่อนนะ
ไม่มา
ยกฟ้า
ทุกคนสู้ๆนะโอ้ยมอนโอ้ยตาย
นาโก้
บอกพี่ว่าบอกพี่ก่อนตาย
ตาย
ตายเหรอ
ใช่ โคตรแย่เลยมอนเดินมาหลอยหลังอ่ะ สู้ๆนะเพื่อนๆสู้ๆนะเพื่อนๆเราเป็นกำลังใจโอ้ พลัง
แล้ว
อันเดือดล้น ด้วยความพยายามทั้งหมดที่ฉันตีบอสมาต้องกดเปลี่ยนภาษาก่อน
คนหดดอดอดอไอพอพาไออะไรวะน่ะ
โอ้ภาษาคุณคเมเหรอ
เขาไป ทำอ่านอะไรแบบนี้
มาเดี๋ยวเราจะอัปเกรด skill ทำผลตื่นอีก skill กันเลยเป็น skill อะไร skill F โอ้โหใช้เงิน 2,000 โอ้ my god
บอกว่าเงินขาดอีก3,000
ใช้เยอะมากเลย 2,000 เลยเหรอโอเคไหนดูซิ skill เป็นยังไงมะม่วงก็มีมังกรของมะม่วงใช่ไหมพี่ก็มีมังกรเหมือนกันนี
ไอ้นกที่ไหน่
เห็นไหมคำรามด้วยคำรามด้วยเป็นตีเล็ก
โอ้ยทีเล็ก โอ้ยไส้เดือนดิน ไอเหมือนมังกรเลยไส้เดือนดินโอ้ยทีเล็ก
ใครกันได้ที่เหมือนไส้เดือนดินอะนี่ดูแล้วมันก็จะระเบิดนี้ดูนะดูนะพี่จะบินแซลมอนนี่นี่มันจะระเบิดได้ด้วยล่ะเห็นไหมโคตรเท่
โอ้ว้าว
ว้าว
ไม่เห็นแปลกใจเลยครับ
<laughs>
สุดยอดเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยยอด
แล้วจะพากันอมไม้เพื่อ เดี๋ยวไปทำผลตื่นอีกผลเลยดีกว่าเอาให้มันครบทุก skill เลยจะได้เอามาอวด
ยอดเลย
ขอซาวแบบเมื่อกี้ใหม่หน่อยสิ
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้จะได้ยินไหมในคลิปอ่ะ
แม่ดูสวย อ๋อ
<laughs> ก็สวยไงสวยแบบเขาเรียกนะสวยสะพรึง
ซื้อเซิร์ฟ private เล่น
โอ๊ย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 หยุดนะหยุดนะหยุดนะอย่าทำจี้นะ
โอ้ยกูตาย
อีบอสตายแล้วต้นกล้าบอสตายแล้วนี่เป็นไงล่ะโดนพลังจุ๊บเหม่งแมกมาของฉันเป็นไงล่ะ
มาสเกโน ไฟโร
โอเค
อัตติ
เอ้ยเบ่งพลัง
ที่
<laughs>
เฮียมาตายตอนจบเลยนะแม่งโคตรแย่
เสียงชายแท้มากอะล่ะขอทำ skill ตื่น skill X โอ้โหใช้
แอร์เล็บเจล
3,000 เงินม่วงเลยเหรอ กดกลับ
ไอแท้เล็บเจล
มา อันนี้คืออะไรวิ วิวิต้นกล้าต้นกล้ามาดู
อุ้ยแขนเป็นขี้เลื้อน
อะไรหรอ
<laughs> แขนพี่บวมตัวพี่แขนบวมไม่ใช่แขนเป็นขี้เลือนแขนเป็นแมกมาอุ้ยเฮ้ย
แขนเป็นขี้เลื้อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเป็น skill พุ่ง
เป็น skill พุ่งเหมือนมังกรเลย
ไม่ประเด็นคือคนที่เหยียบอยู่ข้างล่างอะคือโดนด้วยไหม
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวขอลองกับมอนหน่อยขอลองกับมอนหน่อยเป็นไงเอปุ๊บต่อย เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นแบบต่อยๆอ่ะมันเป็นแบบต่อยๆแล้วมันจะเป็นแมกมาตรงพื้นด้วย อุ้ย มะม่วงลองมาลอง skill นี้ไหมเอาล่ะไปเดี๋ยวเราไปทำต่อกันเลยดีกว่าเอาล่ะทุกคนคราวนี้ฉันมี skill ผลตื่นครบทุกผลแล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์ skill อันสุดท้ายกัน
ครบทุก skill ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครบทุก skill เลยอันสุดท้ายมันเปลี่ยนจาก
ไม่ครบทุกคนนี่กี่โมละ
skill V มันมันขึ้นมันจะชื่อว่าแมกมา Meteor ใช่ไหมอันนี้มันขึ้นว่าTransformation มันแปลว่าอะไรวะ
เป็นล่าง
เปลี่ยนร่างมันจะเปลี่ยนยังไงอยากรู้จังเลยอุ๊ย อ้าวกดผิด <laughs> ผลมังกร
เอาผิดหมด
<laughs> โอเคโอเคก็ว่าอยู่มันถึงเปลี่ยนร่างได้
Transformation ออกมา
งงๆเลยอ่ะแป๊บนึงนะคะทุกคนเปิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิค
เออเลย
มั่วมามั่ว
แกนั่นเลยมั่ว
<laughs> อะล่ะมาเดี๋ยวรอ skill cooldown แป๊บนึง skill สุดท้ายพร้อมหรือยังทุกคนพร้อม
พร้อมแล้ว
ไหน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 
ยังพร้อมยัง นะโอเคนะ1 2 3กดอึชนี่อุ้ยโอ้โหจอแดง
อันเนี้ย
วิแต่ว่ามันแรงอยู่นะลองเปิด PP สิ
มันติดพิษด้วยนะให้ติดความร้อนเลย
โอ้คุณ แค่ไอปกติก็แตกแล้ว
อุ้ยแต่ว่ามันแรงมากเลย
ผมไม่รู้หรอกว่ามันแรงน้อยแรงมากอ่ะผมโดนทีเดียวก็ตายหมดทุก skill อ่ะ
ไอ้ต้องให้ต้นกล้าเปิดเพราะต้นกล้าเวลตันอยู่คนเดียวมาต้นกล้าลองสิมา โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ยิงพี่อย่างนั้นโอ้
โอ้ยผมจะตายผมโดนพิษใครโดนทั้งพิษพี่เอกโดนทั้งของไอ้ต้า จะตายแล้วเนี่ย
มา ต้นกล้าพร้อมยังพร้อมนะ1 2 3เอ้ยเอาหาย
เฮ้ย
เอาต้นกล้า
ไม่ได้
ต้นกล้าปลิวไปนู่นเฮ้ยดูแขนสิดูมันเป็นแขนแบบแขนใหญ่ๆอ่ะเห็นไหมโอเค
พี่ชอบ
กอกก๊อกกอกก๊อก
ถือว่าเราทำผลตื่นแมกมาได้สำเร็จเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาตีเจ้าทะเลด้วยผลแมกมากันเลยดีกว่าเขาบอกว่าผลนี้โอ้ย มันตีเจ้าทะเลง่ายก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการทำผลแมกมาตื่นของไอนะคะก็อยากจะบอกว่าทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนะบางทีแบบก็คือแบบตาก็เน็ตหลุดไปทำธุระบ้างอย่างเงี้ย ทุกคนก็คือแบบบางครั้งก็ตุยบ้างนะคะทุกคนก็แบบกว่าจะทำสำเร็จได้นะคะทุกคนก็ทรมานทรกรรมอยู่เนาะโอเคก็การทำผลแมกมาของพวกเราก็สำเร็จแล้วนะคะทุกคนได้ skill ที่เท่มาเยอะเลยล่ะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 โอ๊ยโอ๊ยตาโอ๊ย
อุ้ยน่ากลัว
ดีโมเลเวล0ถูกจัดการ